ผืนป่ากว้างใหญ่ภายใต้อาณาบริเวณของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน มีเรื่องราวความมหัศจรรย์ของธรรมชาติอยู่มากมาย ที่รอให้เราได้ค้นหา ทั้งพืชพันธุ์นานาชนิด และสัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่ยากจะหาชมได้ พื้นที่ป่าอันกว้างใหญ่ของป่าแก่งกระจานนั้น ทอดยาวอยู่ระหว่างกลางประเทศทางทิศตะวันตก มีอาณาบริเวณเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านออกไปอีกไกล ดินแดนแห่งนี้จึงเป็นเสมือนศูนย์กลางที่เชื่อมโยงสรรพสัตว์จากหลากหลายแห่งเข้าไว้ด้วยกัน มันจึงกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม ที่ดึงดูดเหล่าบรรดานักนิยมภัย นักดูนก นักดูผีเสื้อ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้หลั่งไหลเข้ามาศึกษา และเรียนรู้ชีวิตในป่าอย่างไม่ขาดสาย ไม่เพียงเท่านั้น พื้นที่ของกลุ่มป่าแก่งกระจานแห่งนี้ ยังถูกเสนอชื่อเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติอีกด้วย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกสีเขียว รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และไปร่วมไขความลับของผืนป่าในอุทยานแห่งชาติของประเทศไทย ในวันนี้นะคะเรายังอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ เราจะพาไปรับชมมรดกทางธรรมชาติอันล้ำค่า ณ ผืนป่าแห่งนี้กันต่อ เราจะพาทุกท่านขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ของหมอกสีขาวนวลที่พร้อมให้นักท่องเที่ยวได้ยลชมตลอดทั้งปี ไปพักกาย พักใจ ให้ธรรมชาติบำบัดกันต่อ กับภาพบรรยากาศของเทือกเขาอันกว้างไกลสลับซับซ้อนสวยงามสุดลูกหูลูกตา กันที่ยอดเขาพนนทุ่ง และออกเดินทางไปร่วมสำรวจสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายในผืนป่าแห่งนี้กัน ไม่ว่าจะเป็นนกเงือก ดัชนีที่ชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอย่างหนึ่ง นกขุนแผน นกเขาเป้า นกเดินดง และอื่นๆอีกมากมาย รวมทั้งไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติ ไปชมฝูงผีเสื้อที่โบยบินอวดปีกสวยกลางป่าใหญ่ ที่หากใครได้มีโอกาสมาที่นี่ จะต้องห้ามพลาดที่จะชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติ ที่ได้รังสรรค์เอาไว้อย่างวิจิตรบรรจงอย่างแน่นอนค่ะ ภาพความสวยงามเหล่านี้นะคะ เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมกันแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย กับรายการเปิดโลกสีเขียว ตอนอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ
นี่คือต้นกำเนิดแม่น้ำเพชรบุรี จากต้นทางกลางป่าลึกและเขาสูงด้านตะวันออก ตามแนวชายแดนไทยพม่า รับน้ำฝนและน้ำใต้ดินที่สะสมมาเป็นเวลาอันยาวนานของประวัติศาสตร์ธรณีวิทยา น้ำจากลำห้วยและน้ำจากสายธารเล็กๆในป่าและบนเขา จากนั้นก็ค่อยๆขยายตัวเป็นทางน้ำที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นและแรงขึ้น ลัดเลาะไปตามเส้นทางและช่องหินที่โค้งคด จากที่สูงลาดลงสู่ที่ต่ำ เป็นน้ำตกทอทิพย์สูง 9 ชั้น น้ำตกทอทิพย์มีน้ำตลอดปีไม่เคยขาด แต่ไม่ได้มีน้ำมากนัก หากจะส่งต่อไปยังลุ่มน้ำเพชรบุรีทั้งระบบที่อยู่ข้างล่าง แม่น้ำเพชรบุรีเกิดที่นี่ ไหลเป็นธารน้ำต่อไปเป็นส่วนหนึ่งของลุ่มน้ำเพชรบุรี ที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมชาวเพชรบุรี ในอาณาบริเวณ 6,254.45 ตารางกิโลเมตร เฉพาะส่วนที่เป็นลุ่มน้ำเพชรบุรี ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน บริเวณนี้เป็นพื้นที่ 2,103.97 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 1 ใน 3 น้ำตกทอทิพย์และธารน้ำใสที่ไหลหลากไป จึงไม่ได้มีความสำคัญเพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยสงบงดงามเท่านั้น เพราะที่นี่คือชีวิตของชาวจังหวัดเพชรบุรี ที่จะต้องปกปักรักษาไว้ให้ยั่งยืนสดชื่นตลอดไปเป็นอมตะกาล แม่น้ำปราณบุรี เป็นแม่น้ำสายที่สองที่มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน มีลำห้วยเล็กๆหลายสายไหลมารวมกันในพื้นที่ตำบลบ้านกลางอำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี จากนั้นก็ไหลไปทางใต้เข้าเขตอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไหลต่อไปทางตะวันออกเฉียงใต้เข้าอำเภอปราณบุรี ต่อไปทางตะวันออกเฉียงเหนือลงสู่อ่าวไทยที่ปากน้ำปราณ รวมความยาวตลอดทาง 189 กิโลเมตร เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำสาขาแม่น้ำปราณบุรี อันเป็นส่วนหนึ่งของลุ่มน้ำใหญ่ที่เรียกรวมกันว่าลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลประจวบคีรีขันธ์ เฉพาะพื้นที่ส่วนที่อยู่ในเขตอุทยาน มีรวม 810.73 ตารางกิโลเมตร เป็น 11.42% ของพื้นที่ลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลประจวบคีรีขันธ์ทั้งหมด 7,097.32 ตารางกิโลเมตร อ่างเก็บน้ำแก่งกระจานมีเนื้อที่ 46.5 ตารางกิโลเมตร เป็นผลจากการสร้างเขื่อนดินปิดกั้นแม่น้ำเพชรบุรี ปิด 3 ช่องทางระหว่างหุบเขา น้ำจึงไหลลงบริเวณที่เป็นช่องเขาลึก กลายเป็นอ่างเก็บน้ำ น้ำท่วมเนินเขาต่างๆ ยอดเขาที่ยังสูงเกินกว่าน้ำจะท่วมก็กลายเป็นเกาะต่างๆ 30-40 เกาะ ในระยะยาวน้ำที่สะสมและทยอยส่งต่อไปยังพื้นที่เกษตรกรรมและชุมชนเพชรบุรี จะยังประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงและพอเพียง จากลำธารในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อันเป็นต้นทางของแม่น้ำสองสาย และเป็นส่วนสำคัญของสองลุ่มน้ำสำคัญของประเทศไทย ชาวกะหร่างพื้นเมืองที่หาปลาตามลำน้ำเพชรบุรี จะใช้เครื่องมือหาปลาที่เรียกว่ากระจาน ออกหาปลาไปตามเกาะแก่งต่างๆตามลำน้ำ พื้นที่ลุ่มน้ำและขุนเขาแห่งนี้ จึงได้รับการเรียกขานเป็นชื่อท้องถิ่นว่าแก่งกระจาน สูง 1,207 เมตร มองจากยอดเขาพะเนินทุ่ง กว้างไกลสุดขอบฟ้าและทิวเขาเบื้องหน้า คือป่าดงดิบ ที่ไม้ป่า สัตว์ป่า และนกป่านานาพันธุ์อยู่ร่วมกันในระบบนิเวศที่ยิ่งใหญ่หลากหลาย เป็นมรดกทางธรรมชาติที่วิจิตรตระการตาแห่งหนึ่งของราชอาณาจักรไทย เป็นอุทยานมรดกทางธรรมชาติของอาเซียน และโลกกำลังเฝ้ามองอยู่ว่า สักวันหนึ่ง ป่าทั้งหมดในกลุ่มป่าแก่งกระจาน จะได้มีโอกาสผงาดความบริสุทธิ์สมบูรณ์อันเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติในที่สุดในอนาคตที่ไม่ไกล ไม่ไกลเกินขอบฟ้าแห่งป่าแก่งกระจาน แก่งกระจานเป็นแหล่งอาศัยของนกป่านานาชนิด รวมถึงนกน้ำที่มาชื่นชมชีวิตในบึงน้ำและอ่างเก็บน้ำที่เกิดขึ้นมาทีหลัง ความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำทั้งที่เกิดใหม่ชายขอบตะวันออกของอุทยาน และธารน้ำลำห้วยตอนบนของเขาสูง ความดิบชื้นหนาทึบของป่าดงดิบใจกลางป่าและเขาสูง คือนิเวศสถานที่สุขสมบูรณ์ปลอดภยันตรายทั้งปวงสำหรับชีวิตที่โบยบินอย่างเสรี นกแอ่น นกยาง และนกนานาพันธุ์ได้แหล่งน้ำเป็นแหล่งอาหารตลอดปี นกขุนแผนอกสีส้ม นกเขาเปล้า นกเดินดง นกปรอด นกปรอดคอลาย นกพรดก นกอีเสือ นกกระเต็น นกแซงแซวหางปลา นกจับแมลง นกกินแมลง นกเงือกหรือนกกาหัง ราชาแห่งปักษี ราชินีแห่งวิหก นกเงือกแห่งป่าแก่งกระจานอยู่กันอย่างสุขสมบูรณ์เป็นที่สุด สงบร่มเย็น ลูกไม้ผลไม้มีให้กินอย่างมากมายพอเพียงทุกหนแห่ง อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมีนกเงือก6ชนิดจากทั้งหมด12ชนิดที่มีอยู่ในประเทศไทย นกเงือกที่มีชื่อเฉพาะชนิดพันธุ์ว่านกกาหังหรือนกกก เป็นนกเงือกขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดานกเงือกทั้งหลาย และวันนี้นกเงือกกาหังกำลังเพลิดเพลินกับลูกไม้เป็นอินทรีย์โภชนาอันโอชะที่ธรรมชาติจัดให้ตลอดปี ทุกหนแห่งในผืนป่า นกกาหังมีปากและโหนกสีเหลืองขนาดใหญ่ มีสีเหลืองทองตรงหัวกระหม่อมท้ายทอยและอก หัวคางอกช่วงล่างหลังและปีกเป็นสีดำ ท้องและโคนหางด้านล่างสีขาว หางยาวสีขาวมีแถบสีดำขนาดใหญ่ นกริมบึงทั้งหลาย นกปากห่าง นกยางนานาชนิด มีกุ้งหอยปูปลาเป็นอาหารบริบูรณ์ โดยเฉพาะบริเวณอ่างเก็บน้ำแก่งกระจาน ที่นี่คือนิเวศสถานพิเศษของผีเสื้อนานาชนิด มากมายหลายหลากที่สุดแห่งหนึ่งในบรรดาป่าอันอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นทั้งหลายในประเทศไทย แผนแม่บทอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานปี 2554 ถึง 2558 และข้อมูลพื้นฐานสำหรับแผนการจัดการกลุ่มป่าแก่งกระจานเชิงระบบนิเวศ เฉพาะเรื่องผีเสื้อในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน รายงานเบื้องต้นว่า ที่นี่มีผีเสื้อไม่น้อยกว่า 232 ถึง 284 ชนิด หรือที่เรียกว่าสปีชีส์ จัดเข้าสกุล 119 ถึง 135 สกุลใน 5 วง นักวิทยาศาสตร์แบ่งผีเสื้อเป็น2กลุ่มใหญ่ คือผีเสื้อกลางวัน ในภาษาอังกฤษเรียกว่า butterfly และผีเสื้อกลางคืน ภาษาอังกฤษเรียกว่า moth ส่วนผีเสื้อกลุ่มบินเร็ว มีลักษณะก้ำกึ่งระหว่างสองกลุ่มใหญ่นี้ ก็จัดให้อยู่ในกลุ่มผีเสื้อกลางวันด้วย ทั้งหมดทั้งผีเสื้อกลางวันและผีเสื้อกลางคืน รวมกันในโลกมีประมาณ 150,000 ชนิดพันธุ์หรือสปีชีส์ เป็นผีเสื้อกลางวันประมาณ 28,000 ชนิด พบผีเสื้อในประเทศไทยประมาณ 1,300 ชนิดเป็นอย่างน้อย เกือบ 300 ชนิดพบที่แก่งกระจาน ด้วยความชุ่มชื้นของสายธารมากมาย และความอุดมสมบูรณ์ของลาดทรายและโป่งแร่ธาตุอันเป็นอาหารหลักของผีเสื้อ และตำแหน่งที่ตั้งอันเป็นเขตสัตว์ภูมิศาสตร์ที่อยู่ตรงกลางเขตเชื่อมต่อเหนือและใต้ ทำให้แก่งกระจานคือสวรรค์ของผีเสื้อนานาชนิด พิเศษสุดในประเทศไทย สำหรับวงผีเสื้อทั้ง5ที่พบที่แก่งกระจานนั้น ก็คือวงผีเสื้อขาหน้าผู้ 58 สกุล 116 ชนิด 11 ชนิดหายาก 1 ชนิดคุ้มครอง เป็นวงผีเสื้อที่มีจำนวนมากที่สุด เป็นผีเสื้อขนาดเล็ก 10-100 มิลลิเมตรจนถึงขนาดใหญ่ ปีกกว้างกว่า 100 มิลลิเมตร ผีเสื้อนางพญากอดเฟรย์เป็นผีเสื้อหายาก บางตัวปีกกว้างถึง 180 มิลลิเมตร ลวดลายสีสันต่างกันในแต่ละวงย่อย มีขาสมบูรณ์เพียง2คู่ ขาคู่หน้าลดขนาดเล็กลงเหลือเพียงโคนขาสั้นๆ มีขนปกคลุม หากินตามธรรมชาติได้ทุกรูปแบบ แต่ชอบหากินตามพื้นดินและทรายชื้นๆ ที่ชอบหากินตามป่าร่มก็มี วงผีเสื้อหางติ่งมี7สกุล 31 ชนิด จัดว่าหายากมี4ชนิด และ3ชนิดเป็นสัตว์คุ้มครอง เป็นผีเสื้อขนาดกลาง 40-100 มิลลิเมตรจนถึงขนาดใหญ่ ปีกกว้างกว่า 100 มิลลิเมตรขึ้นไป หลายชนิดมีปีกคู่หลังบางส่วนยื่นยาวออกไปดูคล้ายหาง มีขาสมบูรณ์ทั้ง3คู่ ขาคู่หน้ามีกระจุกขนเล็กๆ บินได้เร็วและนาน ชอบรวมกลุ่มตอนแดดจัดลงกินอาหารตามพื้นดินและทรายชื้น พบตามริมธารป่าดิบและป่าผลัดใบ วงผีเสื้อหนอนกระหล่ำ 12 สกุล 30 ชนิด หายาก 2 ชนิด เป็นผีเสื้อขนาดกลาง 40-100 มิลลิเมตร ปีกอาจจะสีขาว สีเหลือง หรือสีส้มก็ได้ ขาทั้ง3คู่สมบูรณ์ อยู่เป็นกลุ่มๆ ชอบกินอาหารตามพื้นดินและทรายที่ชื้น หากจะอพยพย้ายถิ่นก็จะไปเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 5-10 ตัว วงผีเสื้อบินเร็ว 10 สกุล 12 ชนิด 2 ชนิดหายาก เป็นผีเสื้อขนาดเล็ก 20-40 มิลลิเมตร จนถึงขนาดกลาง 40-100 มิลลิเมตร ส่วนใหญ่จะไม่เกิน 70 มิลลิเมตร หัวค่อนข้างกลมใหญ่ ใหญ่กว่าอก โคนหนวดห่างกันมาก หนวดโค้งรูปตะขอ ปีกเล็ก สั้น บินเร็ว ส่วนใหญ่ปีกและลำตัวสีน้ำตาลและสีดำ มักแอบซ่อนในที่มืดและรกทึบ หากินช่วงเช้ามืดและใกล้ค่ำ แม้จะสำรวจพบเพียง 12 ชนิด แต่ก็เชื่อว่าจะมีมากกว่าที่พบ พันธุ์ที่หายากคือผีเสื้อลายซิกแซก วงที่ 5 คือวงผีเสื้อสีน้ำเงิน 32 สกุล 43 ชนิด 2 ชนิดเป็นผีเสื้อหายาก มีขนาดเล็ก 20-40 มิลลิเมตร บางชนิดเล็กมาก เช่นผีเสื้อฟ้าจุดขอบ บางตัวปีกกว้างแค่ 11 มิลลิเมตรเท่านั้น ปีกบนส่วนใหญ่สีเหลือบ แวววาวออกไปทางสีน้ำเงิน น้ำเงินอมม่วง สีฟ้าหรือสีทองแดง บางชนิดปีกคู่หลังจะยาวดูคล้ายๆหาง หรือเป็นเส้นเล็กๆคล้ายหนวด ขณะเกาะจะหุบปีกทำให้ส่วนหัวลงต่ำกว่าส่วนท้อง ขยับปีกคู่หลังขึ้นลงสลับไปมาให้ดูคล้ายหัว คาดว่าจะมีอีกมากกว่าที่สำรวจพบ 43 ชนิด ในที่ที่สูงๆขึ้นไป ผีเสื้อนั้นแม้จะมีวงจรชีวิตที่สั้นเพียงไม่กี่วันถึงประมาณ 2 สัปดาห์เท่านั้น แต่สังคมผีเสื้อในป่าประเทศไทย รวมทั้งที่ป่าแก่งกระจาน สามารถดำรงอยู่สร้างความสดใสตระการไพรพนาไปนานเท่านาน ตราบเท่าที่ป่าดงพงไพรยังคงความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ให้กับเหล่าผีเสื้อสารพันสีสันและเผ่าพันธุ์ต่อไปอย่างยั่งยืนเป็นอมตะกาล อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่ที่สุด เทียบกับอุทยานแห่งชาติทั้งหมด 148 แห่ง รวมที่ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติเป็นทางการไปแล้ว 123 แห่ง และอีก 25 แห่งอยู่ระหว่างการจัดตั้ง มีความหลากหลายทางชีวภาพสมบูรณ์มาก มีความพิเศษที่เป็นป่ากลางรอยต่อของเขตเหนือและเขตใต้ของเขตที่เรียกว่าเขตสัตว์ภูมิศาสตร์ อาณาจักรสัตว์ของโลกภาคเหนือมาจบลง และโลกภาคใต้มาเริ่มต้นขึ้นที่นี่ ทำให้แก่งกระจานมีสถานภาพที่โดดเด่นไม่เหมือนที่อื่นใดในแผ่นดินไทย ในปีพุทธศักราช 2556 กลุ่มป่าแก่งกระจานทั้งหมดได้รับการจัดชื่อเข้าบัญชีเบื้องต้น ที่อาจจะได้รับการพิจารณาตัดสินให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ ภายใต้มาตรฐานขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก แต่ก็ยังไม่ผ่านการพิจารณา เพราะขาดข้อมูลที่สมบูรณ์ โดยจะมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งในปี 2560 แต่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ก็เป็นหนึ่งใน 6 อุทยานแห่งชาติของประเทศไทย ที่ได้รับสถานภาพเป็นอาเซียน Heritage Park หรืออุทยานมรดกอาเซียน ไม่ว่าจะในอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต แก่งกระจานก็คืออุทยานแห่งชาติอันยิ่งใหญ่ สมบูรณ์ สงบ งดงามแห่งหนึ่ง อันเป็นที่สุดของราชอาณาจักรไทย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่เราพาไปสำรวจกันในวันนี้ ได้เห็นทั้งวิวทิวทัศน์ ป่าไม้พงไพรอันเขียวขจี ที่ส่งมอบความอุดมสมบูรณ์ไปยังสิ่งมีชีวิตและแวดล้อมโดยรอบ ได้เห็นนกนานาชนิด เหล่าสัตว์น้อยใหญ่อีกมากมาย รวมทั้งเหล่าฝูงผีเสื้ออันงดงามอีกด้วย ถือว่าผืนป่าแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนั้น จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สามารถดึงดูดใจผู้คนมหาศาลให้ได้มาเยี่ยมเยือนกัน และยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติอีกด้วย ที่นี่ถือเป็นความร่วมมือร่วมใจระหว่างธรรมชาติและผู้คนให้ได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน ผู้คนสามารถไปพักผ่อนหย่อนใจกับธรรมชาติที่นี่ได้ และในขณะเดียวกันสิ่งมีชีวิตต่างๆ ก็สามารถดำรงชีวิตได้อย่างสงบสุขเช่นกันค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ได้ไปสำรวจและเยี่ยมชมกันมา ก็อย่าลืมมาแบ่งปันภาพถ่ายภาพความประทับใจกับพวกเราได้นะคะ และในครั้งหน้าค่ะ เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้ และสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ความสวยงาม รวมทั้งไปค้นหาความลับของอุทยานแห่งชาติที่ใดในประเทศไทยนั้น สามารถติดตามรับชมได้ในรายการเปิดโลกสีเขียวเช่นเคยค่ะ มาร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ